สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเครื่องเสียงทางช่อง YouTube บองπαιδ Indy แล้วก็ทางเพจบองπαιδ Indy ที่รัก ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอคูเมืองครับ มาอยู่กับทีมงานเครื่องเสียงกลางแจ้ง หนึ่งเจ้านะครับ เจ้านี้เป็นเจ้าแรกของอำเภอคูเมืองนะครับ ที่ เป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเริ่มต้นของอำเภอคูเมืองนะครับ ที่ผมได้มาถ่ายลงช่องนะครับ โอ้ต้องขอบคุณเจ้าของนะครับ ติดต่อไปทางเพจ บอกว่าวันนี้ผมตั้งเครื่องลองครับพี่ นี่ฮะ ชุดนี้ แล้วก็จูนเสียงเองด้วย โอ้สุดยอดมากครับ เจ้าของเครื่องทุกวันนี้ไม่ธรรมดาครับ ลองเสียงจูนเสียงเองเป็น จะเป็นทีมงานอะไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของ ทีมงานนี้ก่อนครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับ ผม ทีมงานนบออดิโอซาวครับ
นบออดิโอซาว
ครับ
อยู่บ้าน
บ้านหนองขวางตำบลพรสำราญอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ทักไปหาผมตั้งแต่เมื่อคืนแต่ผมหลับก่อนนะอาจารย์เนาะ
ครับ
ก็เลยได้พูดคุยกันตอนเช้า คำนวณเวลาคิดว่ามาให้อาจารย์ทันก็เลยวิ่งมาครับผม
ครับ
อ่ะวันนี้อาจารย์ทำอะไรครับ
วันนี้ตั้งนะครับเซต8x8แล้วก็จูนระบบเสียงตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ
อ๋อจูนเองเนาะ ทีมงาน
ทีมงานจูนให้ครับ
อ๋ออ่ะอันนี้เป็นเครื่องของอาจารย์เองเนาะ
ครับ
วันนี้กี่ใบครับอาจารย์จูนกี่ใบ8คูณ
8x8 ครับ
8คูณ8เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงของอาจารย์ก่อนดีกว่าครับ ว่ามีอะไรมั่งที่เด็ดมากครับเจ้านี้อ่ะอาจารย์แนะนำเลยเริ่มจากกล่องนี้อ่ะ
บนนะครับจะเป็น ไมลอย
ของไมโครเทควะ
ไม โครเทคนะครับตอง7
ครับผม ตอง7เนาะ
ครับ
เป็น driver rack ของอะไรครับ
ของมานี่ครับ
อันนี้ครับมารานี่ครับ
2 0 RTA ครับ
นี่ตัวนี้โอ้แจ่มมากครับ
ดูทิกเกอร์ครับ
เอ้า mix
มิกตัวนี้เอาไว้สำรองครับเวลา
สำรองเนาะ
งานเครื่องไฟเล็กๆในหมู่บ้านครับ
อ๋อ MR12 ใช่ไหมอาจารย์
ไมดาร์ครับ
นี่อู้ จุดสวยสดงดงามเนาะอันนี้ก็เป็นปลั๊กโหลดไฟแล้วก็ ใช้งานวันนี้คือ
X32 แหละครับ
ไม่ธรรมดานะครับ
เป็นดนตรีสดครับ
อาจารย์รับงานดนตรีสดด้วยใช่ไหม
ครับรับครับ
โอ้ลงข้างละ4ใบเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
สุดยอดเลยอ่ะตัวนี้ก็กันไฟกระชากเนาะ
ครับ
อ่ะ ทีเด็ดอยู่ที่ power ครับ ตัวทับขับอะไรครับอาจารย์
ครับ ตัวนี้ขับเบส ข้างละสี่
ข้างละ 4ครับผม
ข้างละสี่ ครับ
แล้วก็ตัวข้างล่างเลยครับทับข้างล่าง
ขับกลางครับ
ขับกลาง
ฝั่งละสี่เหมือนกัน
ฝั่งละ4เหมือนกันโหลด 2โอห์มเนาะ
ก็ ครับครับ
แล้วตัวนี้ล่ะครับอาจารย์ไหม MT 4800
ดนตรี48ขับแหลมนะครับ
ขับแหลมอ๋ออาจารย์เล่น3ทาง
ขับสามทางครับ
โอ้3ทางสุดยอดครับนี่อ่ะพี่น้องดูนะครับ เจ้านี้ไม่ธรรมดานะครับของคูเมืองเด้อนี่เบิ่งเอาครับ โอ้สุดยอด ไหนอาจารย์คนจูนอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
นกครับ
อาจารย์นบเนาะ
ครับ
อยู่บ้านน้องขวางนี่บ่
บ้านเดียวกันครับ
บ้านเดียวกันเลย
ครับ
ทีมงานเดียวกันเลยใช่ไหม
ครับเป็นเพื่อนกันครับ
เป็นเพื่อนกันเลยเนาะ
ครับ
เป็นมือจูนด้วยใช่ไหมวันนี้
ครับใช่ครับ
มือซาวด้วยมือมิกเลยครับ
มือมิกมือจูนด้วยโอ้สุดยอดครับอาจารย์
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตู้ดีกว่าอาจารย์อ่ะไปพาผมไปที่ตู้หน่อยมาอาจารย์มา นี่ครับเสื้อก็เป็นนบสาวนะครับ อาจารย์อยู่หน้าตู้เลยแนะนำตู้เลยตู้นี้ ซื้อเข้ามาหรือตีเองครับ
อันนี้ตีเองครับช่างตีให้
ทำเอง
ช่างนบทำเองเลยใช่ไหม
ทำเอง
ทั้งตู้ซับและก็ตู้กลาง
อ๋ออาจารย์นี่เขาเรียกตู้สูตรอะไรครับที่อาจารย์ตี
มันจะเป็นตู้เขาเรียกตู้ bandpass ที่เป็นเทอร์โบครับ
เทอร์โบหน้าตรงเนาะ
ครับ ก็เหมือนทั่วๆไปอะครับ
ครับผม
แต่ว่าจะมีตรง port ตรงนี้ ที่กันเสียงกันตู้มันสั่นแค่
อ๋ออาจารย์เสริมเองใช่ไหม
ครับ
อ๋ออ่ะ วันนี้ 8ใบ
ก็ ครับ
อาจารย์ใช้ดอกของอะไรครับ
เป็นดอก21 นิ้ว
ครับ
ของสถานฟ้าครับ
ของสถานฟ้า
เรื่องไว้เรื่องแม่เหล็กก็ ประมาณ ก็รู้ๆกันอยู่ถ้าใช้21ก็ต้องไว้ใหญ่อยู่แล้วครับแม่เหล็กก็ต้องใหญ่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็รู้ๆกันอยู่ครับ
ครับผม ครับ กี่วัตต์ครับอาจารย์ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งก็ประมาณ1,500
ตัวนี้1,500 วัตต์ใช่ไหม
ครับ RMS 1,500 วัตต์
ของสถานฟ้านะ
ครับใช่ครับ
เสียงกลางก็ตีเอง
ใช่ครับ
ดูนะครับเสียงกลางของอาจารย์ เสียงกลางใช้ดอกของอะไรครับ
เป็นดอก ที่ใช้ก่อนหน้านี้ดอกนี้ได้จะ ได้ประมาณสักเกือบเกือบ2 ถึง 3 ปีแล้วครับเป็นดอกตัวเก่าเป็นของS300ตัวเก่าไม่ใช่ตัวใหม่นะครับ
ครับ S300 ตัวเก่านะ
ใช่ครับตัวเก่าทั้งหมดเลย
ครับผม ทั้งเซตเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเสียงแหลมนะครับอาจารย์
เสียงแหลมเป็น ตองแปด
ตอง8 หัวจรวด
ครับ ครับใช่ครับ
อ่ะ นี่ฮะเครื่องเสียงของอาจารย์ตีเองทั้งเซตเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตะแกรงอะไรก็ทำตะแกรงก็ตีเองเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับพับเอา
ทำเอาเองเลยเนาะ
ใช่
โอ้อะ นี่ฮะ สุดยอด อาจารย์ถามอาจารย์ ชุดเนี้ยลงชุดเนี้ยอาจารย์รับงานเท่าไหร่
ประมาณ ถ้า จะเหมาเป็นงานเลยครับ
ครับ
เหมาเป็นงานประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ครับ
ชุดนี้นะ
ครับ
8x8
ครับ
เหมาเป็นงาน
ครับ
รวมถึงไฟหลักไฟอะไรด้วยใช่ไหม
ครับ
โอเคนะฮะ
แต่ ไฟหลักบางทีเราถ้าเจ้าภาพต้องการเยอะเราก็จะคิดเป็นต้นเป็นต้นไปเพราะว่าบางงานเราใช้ส่วนมากน่าจะใช้ประมาณสัก10ต้นถึง20ต้นอันนี้
ปกติ
ถือว่ารวมใช่ครับแต่ว่าถ้าใช้เยอะถึงถนนสองฝั่งอย่างเงี้ย
ธรรมดา ครับ
ก็ต้องมาคุยกันอีกทีว่าจะใช้กี่ต้นกี่เท่าไหร่
อ๋อใช่ใช่ใช่เรื่องนี้ต้องคุยกันก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ แนะนำระบบแนะนำตู้เสร็จแล้วอาจารย์ผมอยากฟังเสียงแล้วอ่ะลองเสียงให้ผมฟังหน่อยครับอาจารย์ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของระบบเสียงนบซาวนะครับคูเมือง โอ้ โอ้ลูกเบสสุดยอดมากครับ หนักครับเบสหนักมาก
ไปกันต่อกับผลงานเพลงนี้กันแล้วกันค่ะ มีไหมเอ่ยสาวบิ๊กซีบ้านนี้มีไหมเอ่ย เอ ชีวิตลูกจ้างมาเป็นสาวห้างบิ๊กซีทำงานทั้งปีฐานะบ่ดีบ่รวยเป็นสาวบ้านๆหน้าตากะหมอค่อยสวยโชคยังบ่ช่วยความรักยังบ่สมหวัง อายุหลักสองแต่ยังบ่มีคู่สร้างจองข้างซอยอยู่คนเดียวเหงาจังเปิดวินทยุโอ้ขอเพลงนี้เจปัง บอกให้ชมรมผู้บ่าวยังบ่มีแฟน มีบ่ผู้บ่าวคนดีจริงใจสักคน มารวมวงฟังผูกสมัครเป็นสายแนนเลือกสาวบิ๊กซีพิจารณาเป็นแฟนรับรองหนักแน่นว่าจะบ่ทำให้ผิดหวัง สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มีแฟน สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มีแฟน สาวบิ๊กซี สาวบิ๊กซี อายุหลักสองแต่ยังบ่มีคู่สร้างช่องข้างซอยอยู่คนเดียวเหงาจังเปิดวินทยุโทรขอเพลงดีเจฟัง บอกให้ชมรมผู้บ่าวยังบ่มีแฟน มีบ่ผู้บ่าวคนดีจริงใจสักคน มารวมวงฟังพวกสมัครเป็นสายเด่นเลือกสาวบิ๊กซีพิจารณาเป็นแฟนรับรองหนักแน่นว่าจะบ่ทำให้ผิดหวัง สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มีแฟน สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มีแฟน สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มีแฟน สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่ มีแฟน สุขุสุขคนเลยกันแล้วกันนะคะ วันนี้เราจัดเต็มนะคะ ทั้งนักร้องทั้งแดนเซอร์ ทั้งนักดนตรีนะคะ สุดยอดมาก งานผ้าไหมที่เมืองขอนแก่น ดอกคูณเสียงแคนน้องยังจำได้เสมอ ชมร้านโอทอปผ้าไหมจากหลายอำเภอ ร้านเฟอร์นิเจอร์อายังพาน้องชมดู งานผ้าไหมปีกายธันวาซื้อนาฬิกา ใส่แขนให้น้องเรือนรู้ ซื้ออินทผลัมเกาลัดนั่งกินเคียงคู่ ชมหมอลำโมในงานอ้ายพานา ตรงแล้วก็เที่ยวงานมาไอช้ำใจแล้วพอเที่ยวขอนแก่นไอเขียนแล้วผู้ใดควงแขนพี่กายไอควงแขนน้องปีหกซอยควงแขนไปเที่ยว เห็นต้นตายห้องกันกอดเกี่ยวกอดเกี่ยวไอ้กอดเกี่ยวกอดเกี่ยวคงลืมดอกรักสลาย งานพาไม่เคยไปด้วยกันไอคงลืมวันสองเฮานั่งเบิ่งเดือนง่าย ดอกคุณไอเด่นเน็บหูให้น้องปีกลาย รักมาสลาย งานไหมปีน้อง เรา บอกรักที่ไดโนเสาร์ผู้เวียงน้องยังจำได้ บอกรักอยู่ที่งานใหม่ ปีกายไอจำไว้นั้นลงนอนฝันว่าได้แต่งกับพี่เขาดอกเดียดึงใจไอซ้อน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 ได้นอนให้รักสลาย เขาได้กายขาไอก่อนนางขอเดินหลีกทางให้เขาสอนให้เขาสอน ลาเด้อ งานถ้าไม่เคยไปด้วยกันไอ้เคยลืมวันสองเฮานั่งเบื่อเดือนง่ายดอกคูณไอเด็ดเน็บหูให้น้องปีกลายรักมาสลายงานไหมปีนี้น้อง บอกรักที่ไดโนเสาร์ผู้เวียงน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่พี่กายไอจำไม่นักลงนอนฝันก็ได้แต่งกับพี่เขาน้องดีดึงใจไอซอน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 ได้นอนให้รักสลายเขาพี่กายขาไอก็นางขอเดินหลีกทางให้เขาสอนให้เขาสอน เกี่ยวพ่อดอรอแฟนจ้า
โอ้สุดยอดมากครับ โอ้ จานตีตู้เองไงไม่ใช่ธรรมดานะครับ สุดยอดครับเสียงเบสเนี่ยโอ้ ยอมรับครับยอมรับเลย ดอก21 นิ้ว ของสถานฟ้า แน่นอนมากครับ เอาเจ้านี้ ช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์ฝาก อาจารย์ครับฝากติดต่ออาจารย์ได้ยังไงเครื่องเสียง
ครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ
ครับ ครับผม
NAO Sound and Light ครับ
NAO Sound and Light
ใช่ครับ
เพจใช่ไหมอาจารย์
ครับเพจ Facebook ครับ
แล้ว Facebook ส่วนตัวมีไหมอาจารย์
มีครับ
Facebook ชื่ออะไรครับ
นบ Audio Engineer ครับ
นบ Audio Engineer เนาะ
ครับ
อันนี้คือ ติดต่อกับอาจารย์ โดยตรงเลย
ใช่ครับ
โอเคเบอร์โทรมีไหมอาจารย์
มีครับ
อ่ะเบอร์โทรครับ ครับ ครับ
094-260-9942
อ่ะ
ครับ
อีกหนึ่งทีมงานครับนบ Sound
Audio
Audio เนาะ
ครับ
อำเภอคูเมืองบ้านหนองขวาง
ครับ
ตำบลพรสำราญอำเภอคูเมืองครับบุรีรัมย์
ครับ ครับ
อีกหนึ่งเจ้าเจ้านี้สุดยอดมากครับดูแค่เครื่องปรุงก็รู้นะฮะ เดี๋ยวให้ชมก่อนจากกันนะชอบมากเลยนะครับใครที่เป็นสาวก TAFN เนี่ย สุดยอดครับโหลด4โอห์มนะครับ เอ้ยโหลด2โอห์มนะครับข้างละ4ดอก สุดยอดมากอาจารย์3ทางนะครับวันนี้ อ่ะจบ คลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับฝาก ติดตามเครื่องเสียงของนบ Sound Audio ด้วยแล้วกันครับผมแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมผ่านทางช่อง YouTube บอง竊 Indy ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะครับผม